สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องทำอะไรง่ายๆที่บ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาชวนทำค่ะ ก็คือสบู่นะคะ จากต้นคลิปก็จะเห็นแล้วว่านุกได้ทำน้ำสกัดจากใบบัวบกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งน้ำสกัดตัวนี้ถามว่ามันดีเท่ากับสารสกัดที่ขายไหม ไม่นะคะ สารสกัดที่ขายเนี่ยจะใช้เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ในการดึงสารสกัดออกมาจากใบบัวบกนะคะ ซึ่งใบบัวบกดีอย่างไร ใบบัวบกนี้ช่วยชะลอนะคะ ริ้วรอยต่างๆนะคะ ช่วยซ่อมแซมนะคะ แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนนะคะ ในผิวให้ดีขึ้นนะคะ ให้เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งทีนี้เราก็มาดูกันค่ะ วิธีทำไม่ยากเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียมน้ำมันนะคะ ก็คือน้ำมันแข็งกับน้ำมันอ่อนเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นุกเลือกสูตร HP นะคะ ซึ่งโจทย์ของนุกก็คือมีเพื่อนนะคะมาเที่ยวจากใต้นะคะ ก็ไวกันขนาดนี้ก็เลยอยากทำสบู่ดีๆให้เพื่อนใช้นะคะ ซึ่งเราก็เตรียมรอบนี้นุกก็จะใช้น้ำมันที่เป็นหลักๆ ก็คือน้ำมันดอกทานตะวันกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งเราไปดูวิธีทำกันค่ะ หลังจากเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ซึ่งเราต้องเตรียมน้ำมันก่อนตามปกตินะคะ โดยที่ว่านุกจะเลือกใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่150 กรัม คำเพิ่งทำเสร็จร้อนๆแล้วไปตอนที่น้องสาวนุกมาค่ะ แล้วทีนี้ก็ไม่ได้ล้างเลย50นะคะ อีก23นะ ถ้วยค่อนข้างลึก แต่นุกไม่มั่นใจว่ามันจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันจะใช้ได้หมดไหม เอาละเกิน โซดาไฟนี่สำคัญนะคะ อย่าให้เกิน เพราะไม่งั้นมันจะกัดผิวนะ อ่ะ งานเข้าลูกละ100 กรัมแล้วนะคะ น้ำเราครบไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะเริ่ม ละลายโซดาไฟกับน้ำนะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ แล้วนะคะ ทิ้งเลยค่ะถังขยะ อยู่ตรงไหนทิ้งไปเลยนะอันนี้นะ เก็บทิ้งไปเลยนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาในส่วนของ น้ำใบบัวบกเดี๋ยวเราจะชั่งกันนะคะ ทีนี้เราจะชั่งน้ำใบบัวบกกันนะคะที่66 กรัมนะคะ66ครบแล้วนะคะทีนี้เราก็เอามาใส่รวมกับอันนี้เลยนะคะ กับโซดาไฟกับน้ำเมื่อกี้ นะคะ เสร็จทีนี้นะคะเราก็ละลายโซดาไฟให้ละลายให้หมดเลยนะคะ นี่โซดาไฟ ละลายหมดแล้วนะคะทีนี้ เราก็เทค่ะ ค่อยๆเทนะ ค่อยๆเทนะคะเสร็จทีนี้นะคะเราก็จะปั่นค่ะ ใช้สากไฟฟ้าเหมือนเดิมเด๊ะ ยังไม่ได้ก่อนนะคะยังไม่ได้ที่เลยเห็นปะ ต้องตี มันยังไม่ได้นะคะต้องตีให้เยอะกว่านี้นะคะ กดเลยค่ะ เอาค่ะมันจะได้ประมาณนมข้นหวานประมาณนี้ค่ะ นะคะก็ดูได้นะคะก็ประมาณนี้เหมือนนมข้นหวานเวลาเราทำนมข้นหวานนะ น่าจะเข้าใจนะคะก็คือประมาณนี้ ก็เคาะเพื่อให้มันออกให้หมดนะคะ เหมือนกันนะคะหม้อตุ๋นก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะตอนนี้รู้สึกอยากได้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะซึ่งเราจะต้องตุ๋นไฟแรงไว้นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะคอยหมั่นมาดูนะคะ แสงไม่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะอันนี้มันจะเป็นใสๆคล้ายๆวัสลีนแล้วนะคะอันนี้คือสบู่สุกแล้วนะคะเราจะเห็นใช่ไหมคะส่วนเกสลีนอยู่ตรงนี้นะคะที่ว่าโรงงานขนาดใหญ่เขาจะตักไปขายนะคะทีนี้มันยังสุกไม่ทั่วนะอันนี้ยังไม่สุกเห็นป่ะคะมันจะไม่ใสเนาะเห็นไม่ชัดต้องทำกลางคืน นี่ก็ต้องคนนะคะ คนให้พวกนี้ลงไปต้องหมั่นคนนะคะในตอนนี้นะคะ เอาแล้วไอ้นั้นเข้าหน้าเลน เพราะว่าถ้าไม่คนนะคะมันก็จะฟูฟ่องเต็มบ้านเต็มช่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นสีกันนะคะ แล้วก็ใส่สารสกัด วันนี้นุกเลือกสารสกัดเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะก็คือ ว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งทำให้ผิวหนักชุ่มชื่นมากนะคะ บวกกับสารสกัดใบบัวบกนะเรามาดูค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะ เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้นุกก็จะเริ่มแกะค่ะแล้วเราก็มา ตัดกันนะคะ ตัดกันเลยนะคะ มันง่ายมากๆเลยเนาะทำสบู่ HP เป็นสบู่เช้าใช้เย็นนะคะถ้าลายอยากได้ลายทวิตสวยๆคราวหน้าเดี๋ยวนุกจะมาสอนนะคะโดยที่นุกจะใช้โมน รอบหน้าจะใช้โมนนะคะเป็นโมนประมาณ โมนขนมปังนะคะมันจะลึกหน่อย แต่ ต้องห่อเหมือนกันทีนี้นะคะดูวิธีนะคะก็เราก็ตัดค่ะซึ่งนี้นุกทำให้เพื่อนๆนะมันจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เพราะว่านุกยังไม่ได้ตากจริงๆมันต้องตัดแล้วก็ตากไว้อะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนขนมไหม หลายๆคนถามใน Facebook บอกมันขนมไหมคุณนุกบอกใช่ <laughs> หลอกไปอำไปนะคะตามภาษานุกนะคะก็ประมาณนี้นะคะ น่ากินไหม อ๋อวันนี้นุกอ่านคอมเมนต์ผ่านๆนะแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนะคะคือนุกต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะจะมาตอบคอมเมนต์นะคะที่ว่าอะไรนะอยากให้ทำ สบู่นะคะ อยากให้ทำสบู่สูตรที่มันไม่มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วเหลืองนะคะได้ค่ะเดี๋ยวนุกจะเอามาแชร์ให้ฟังอีกนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เห็นป่ะคะ เทสจะสวยมากนะคะ นะคะซึ่งเราจะต้องตั้งให้แห้งก่อนนะคะ ตั้งให้แห้งก่อนแพ็คนะคะแต่เดี๋ยวนุกจะขอแพ็คเลยเพราะว่านุกจะต้องไปพบเพื่อนๆนะคะเราจะเอาไปให้เพื่อนๆนะคะก็สวยไปฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งไปอะนะคะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวขอแพ็คนะคะ ก็ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่เท่ากัน <laughs> เนื่องจากว่าตัวนุกเองนะคะ ตาเขียนไหมไม่ใช่ คือมันไอ้เนี่ยค่ะมัน จะบอกว่าไงดีไม่มีที่ตัดนะคะซึ่งส่วนมากเขาจะมีที่ตัดแต่มันราคาแพงไปนุกว่าเดี๋ยวนุกก็จะแพ็คนะคะโดยใช้ถุงแกงนะ ค่ะก็จากลาไปสำหรับคลิปทำสบู่สูตร HP นะคะสูตรใบบัวบกนะคะถนอมผิวลดริ้วรอยกันนะคะสาวๆถ้าสาวๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ค่ะถ้าคิดจะแชร์สูตรกดแชร์ได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ